การออกนโยบายทุกข้อต้องไม่ใช่นโยบายประชานิยมที่จะเป็นนโยบายที่จะทำร้ายคนไทยทางอ้อมทั้งในระยะสั้นและในระยะยาวจะเป็นเหมือนกับน้ำตาลเคลือบยาพิษที่จะทำร้ายประชาชน เหตุผลที่พรรคพลังธรรมใหม่ไม่มีนโยบายประชานิยมก็เพราะว่านโยบายประชานิยมนี่จะเป็นเหมือนกับน้ำตาลเคลือบยาพิษเพราะนโยบายที่เอาเงินของเราของประชาชนทุกคน เอาไปให้กับประชาชนได้ใช้ก่อน เป็นเอาเงินล่วงหน้าของเรา มาให้เราใช้โดยการไปกู้ยืม หลังจากกู้ยืมเสร็จ ก็จะต้องให้ประชาชนก็คือคนไทยทุกคนเนี่ยไปใช้หนี้ ดังนั้นนโยบายนี้จึงเป็นนโยบายซึ่งจะสร้างความเสียหายให้กับคนไทยให้กับประเทศไทยทั้งในระยะสั้นและในระยะยาว ดังนั้นพรรคพลังธรรมจึงเห็นว่ามีตัวอย่างหลายประเทศที่เดินหน้านโยบายประชานิยมอย่างสุดๆมากกว่าประเทศไทย แต่ในสุดประเทศเหล่านี้ก็ล่มสลายไปเกิดปัญหาเยอะแยะดังนั้น พลังธรรมใหม่จึงตัดสินใจว่าการออกนโยบายทุกข้อจะต้องไม่ใช่นโยบายประชานิยมที่จะเป็นนโยบายที่จะทำร้ายคนไทยทางอ้อม